สวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะพามากินร้านบุฟเฟ่นะครับ แถวกระทุ่มแบนนะครับ ชื่อ เอเชียนบุฟเฟ่นะครับ เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับว่าเป็นไง แต่ว่าบรรยากาศร้านผมคงถ่ายให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าเต็มร้านนะครับ การจะกินร้านนี้เนี่ยจะต้องจองเป็นรอบๆนะครับ ถ้า walk in เข้ามาไม่ได้กินครับ เต็ม ครับ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันเลยดีกว่าครับ งั้นก่อนที่เราจะไปโต๊ะนะครับ เรามาดูหน้าร้านก่อนดีกว่า นี่นะครับ ถ่ายให้ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นการรบกวนลูกค้าที่กินในร้านกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นั่งแป๊บเดียวอาหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานั่งโต๊ะกินกันเลยครับ ครับ เรามานั่งที่โต๊ะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินหอยนางรมกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เรามาเริ่มเลย อาหารที่นี่น่ากินมากนะครับ มานั่งแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5 นาที สั่งเมนูเลยปุ๊บของมาหมดแล้วครับ ถือว่าการบริการ ที่นี่เยี่ยมมากเลยนะครับ ผู้บริหารของร้านเขา เรียกว่ามีการจัดการที่ดีนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะพาทุกท่านไปดู ในห้องครัวเขานะ เพราะห้องครัวเป็นห้องครัวเปิด ผมว่าความสะอาดเลยนะ ดูดีมาก แล้วเรื่องที่จอดรถที่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ที่จอดรถพอเพียง
อันนี้ผมกินได้ยังครับ
เชิญเลยครับ คุณบอยครับ ต้องขอขอบคุณคุณบอยนะครับ ที่ได้มากินคุณบอยเป็นคนพา มาแล้วคุณกุ้งก็เป็นคนจัดการนะครับ เรื่องการจอง สดครับอร่อย รสชาติดีครับ เดี๋ยวเรามากิน อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คุณกุ้งนะครับ อยู่ข้างๆกล้อง อันนี้แซลมอนนะครับ พูดถึงอาหารที่น่ากินมากเลยนะครับ แต่ต้องย้ำก่อนนะ ว่าถ้าจะมากินเนี่ย คุณต้องตั้งจอง walk in ไม่ได้นะครับ walk in มาอดนะครับ ถือว่าที่นี่การบริการของมาเร็วนะครับ นี่มาเรื่อยๆ แซลมอนก็อร่อย ผมชอบเลยนะ ของที่น่ากินมากเลย อยากให้ทุกคนมากินนะ กับข้าวเริ่มมาเยอะครับ เริ่มเต็มโต๊ะ อยากให้ทุกท่านนะครับ เห็นจังเลยนะครับว่ากับข้าวเนี่ยเต็มโต๊ะขนาดไหน นี่เมื่อกี้เพื่อนกุ้งเพื่อนบอยนี่รอนะครับ ถ้าไม่รอนี่เริ่มกินกันแล้ว อร่อยครับ ของที่เนี่ย สดอร่อย ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ คุ้มกับการรอคอย พวกผมนี่ จองนะครับ เอาเวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับในการจอง ดูเลยครับกุ้งเห็นไหมครับ ตัวเบ้อเร่อเลย
นะครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับปลากระพงนึ่งมะนาว ขอรับหน่อย มาหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ดิ ครับผมมีกับข้าว เก็บเลยนะครับ เก็บเลยครับ
อยากให้เมื่อกี้เห็นไหมครับปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ กุ้งเขาผัดอร่อย รสชาติดีมากเลยนะ ต้องบอกนะว่าอร่อย
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะซุปเห็ดค่ะ
อันนี้ครับ หมึกผัดกระเทียมนะครับ
เอาครับ เอามาให้ถามชื่อ
โอ้บอยบอกนี่เป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับที่เมื่อกี้ เดี๋ยวลองชิมดูซิ
ตอนนี้เราไม่มีที่วางนะต้องมาถือ
เดี๋ยวโอเค กุ้งกินปลายัง โหแบบ ของนี่ก็ถือว่าพรีเมียมมากเลยนะ ใช้มาเนี่ยอยากให้ทุกคนลองมาชิมกัน ของน่ากิน
ต้องเอาขนมปังมาจิ้มในซุปเห็ดดู
อันนี้สเต็กอะไรอ่ะ อันนี้สเต็กไก่ เดี๋ยวเรามากินสเต็กไก่กันดีกว่า สเต็กไก่เขาอร่อยนะ ซอสเข้มข้น รสชาติดีด้วย เดี๋ยวเรามากินหมูย่างกันดีกว่าเอาหมูย่าง นะ อร่อย คือของที่นี่น่ากินทุกอย่างเลย
หมดแล้วเหรอตามมัน
อุ๊ย เอาซอสเอาขนมปังเนี่ยจิ้มกับซอส ซุปเห็ดเนี่ยอร่อยแฮะ อร่อยอร่อย
ใส่ใหญ่เกียร์เลย
การเสิร์ฟอาหารที่นี่เขาเสิร์ฟเร็ว นี่กับข้าวล้นโต๊ะเลยเนี่ย เดี๋ยวได้พวกคุณไม่เห็น เก็บอะไรก็ได้ครับ ต้องรีบเคลียร์กับข้าวนะครับเพราะกับข้าวไหลมาเรื่อยๆเดี๋ยวไม่มีที่วาง โอ้แต่ผมว่า แซลมอนเขาอร่อยนะครับ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเรามาชิม อันนี้นะครับ เป็นทะเลผงกะหรี่นะครับ อันนี้เป็นทะเลผงกะหรี่ อร่อย รสชาติเดียวกับสมบูรณ์เลย โหทำรสชาตินี้ใกล้เคียงสมบูรณ์เลยเนี่ย ถือว่าเนี่ยผมให้เต็ม10เลยนะ ถ้าให้คะแนนเนี่ย เพราะการบริหารจัดการเขามาเร็วมาก โหกุ้งก็อร่อย ผมว่าของที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างนะ แล้วให้เยอะด้วย คุณดูง่ายๆอ่ะ เนี่ย
เออเนี่ยสั่งไหม
ปลาทั้งตัวเลย แจ่มขนาดไหนอ่ะ ราคานี้ถือว่าผมว่าโอเคเลยนะ เยี่ยมอ่ะเนี่ยปลา อร่อย อันนี้ ต้มยำอะไรไม่รู้ ลองชิมดู
แกงส้มไข่ปลาริวกิว
บอกแกงส้มไข่ปลาริวกิว ไม่รู้คนรู้จักไหมนะครับ เห็นไหมครับกุ้งเขาเอาให้ดูไข่ปลาริวกิว ดูหมึกนะครับ
มีอย่างอื่นหรือเปล่า ก็สั่งมาอีกได้
จริงถ้ามากินนี่นะผมว่าต้องมาหลายๆคน จะได้กินหลายๆอย่าง เพราะจานเขาใหญ่มากเนี่ย ดังนั้นเลยแบบแนะนำนะน่าจะ5คนขึ้นไปเห็นเขามีโปรโมชั่นด้วยว่าถ้า5คนขึ้นไปเขาได้ราคาพิเศษนะแต่เดี๋ยว399ได้ราคานี้ แต่นี่พอดีพวกผมได้แค่3คนไง ปกติมันต้อง5คนจะได้ราคานี้นะ เดี๋ยวเรากินกุ้งกระเทียมกันดีกว่า
กุ้งผัดสตอ
อ๋อกุ้งผัดสตอครับโทษทีครับ เนี่ย ผมว่าร้านเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะ คือถ้าคุณได้มาเห็นนี่คนเต็มร้านเลย จองล่วงหน้ากันเป็นอาทิตย์อ่ะ ถึงจะได้กิน
บอกให้เขาซุปเผ็ดมาที่หนึ่ง
เดี๋ยวมากินข้าวผัดปูดีกว่าครับ จานเบ้อเร่อเลยนะครับ ร้านนี้ต้องเหมาะกินกันหลายๆคนนะเพราะจานให้ใหญ่ ผมว่าสมกับการที่รอคอยอ่ะ เรามากินข้าวผัดดูสิ โอเค แต่ผมว่าพวกผัดกุ้งผัดอะไรเงี้ย โอเคแต่ข้าวผัดผมว่านี่ธรรมดา แต่อันหนึ่งที่เมื่อกี้เป็นผงกะหรี่นะรสชาติได้เกือบสมบูรณ์เลยนะ หมายสมบูรณ์นี่คือร้านอาหารนะครับชื่อร้านอาหาร เขาเป็นต้นตำรับที่ทำพวกปูผัดผงกะหรี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามากินปลากันดีกว่าครับ นะครับ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย อาจจะถ่ายให้ดูครบไม่หมดนะครับอาหารเนี่ยเพราะมันเยอะมาก อันนี้อร่อย นี่กุ้งเผา
เบอร์โทรเท่าไหร่
ดูเนื้อเนี่ยครับ ผมว่าของเขาสดใช้ได้เลยนะ
แต่ตัวเล็กไปนิด
แต่ตัวเล็กไปหน่อยเห็นกุ้งเขาบอกแต่ผมก็โอเคถือว่าใช้ได้ ไหนลองชิมน้ำจิ้มของซีฟู้ดเขาหน่อย นี่นะ โอ้ เดี๋ยว ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ยังมีของหวานอีกนะ
แต่ว่าเมนูเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนจะจบไปเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเมนูอาหารก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนดีกว่านะครับ ครับเรามาดูเมนูกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมนู น่ากินทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ การสั่งอาหารของที่นี่ก็ต้องใส่รหัสนะครับ ตลาดข้างหน้านี้ แล้วก็เอาจำนวน เอาอะไร
เราพูดกับสตออยู่ ให้ขอเสียงกูทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราดูเบอร์โทรนะครับจะได้ติดต่อให้ถูกนะครับนี่
ดีๆก็
หั่นอย่างนี้เนี่ย
ทำไมหรอ ฮะ
ไม่หั่นอย่างนี้
แล้วมันจะได้ไหมล่ะ นี่ให้เขาเก็บได้
เห็นไหมครับ โอเคครับรับประทานเสร็จแล้วครับเรามาดูรายการอาหารที่เรากินกันไปนะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ